วันนี้จะมาแนะนำอาชีพ Mage นะครับหรือว่า Sorceress ในเกม Dragon Nest 2 นะว่ามีสายใดบ้าง สกิลมีอะไรบ้างต้องอัพสกิลยังไง แล้วก็ตำแหน่งหน้าที่ในปาร์ตี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ แนะนำเว็บไซต์เติมเกมสุดคุ้ม EasyCard ใช้บริการได้หลากหลายช่องทางทางเว็บไซต์ easycardgametopup.com หรือจะเป็นช่องทางเพจ Facebook EasyCard Top Up สามารถเข้าไป inbox พูดคุยกับเขาได้เลย หรืออีกหนึ่งช่องทางที่ Line แอดไปได้เลยที่ @easycard.game ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมเติมเกมต้องเติมกับ EasyCard สะดวกปลอดภัย 100% นักเวทหรือว่า Sorceress ในเกม Dragon Nest 2 เนี่ยจะมีจุดเด่นอยู่ที่การโจมตีระยะค่อนข้างไกลนะครับ แล้วก็สกิลจะวงกว้างมาก รวมไปถึง damage เวทเนี่ยจะมีความรุนแรงมากเลยนะ คลิปนี้จะพามาดูนะว่านักเวทหรือว่า Sorceress เนี่ยมันต้องเล่นยังไง ต้องอัพสกิลอะไรบ้างนะครับ รวมไปถึงมีสายอาชีพไหนบ้างนะ เรามาดูที่สายอาชีพของการเล่น Sorceress ก่อนนะ มันจะมี 2 สายอย่างที่เห็นในคลิปนี้นะครับ ด้านซ้ายจะเป็นนักเวทสายไฟและน้ำนะครับ หรือว่าที่เราเรียกว่า Elemental Lord นะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นนักเวทสายมืดและก็สายแสงนะครับ หรือว่าที่เราเรียกว่า Force User นั่นเองนะสำหรับ quest เปลี่ยนอาชีพจะมาตอนเลเวล 14 นะ เราจะสามารถเลือก 2 อาชีพนี้ได้ แล้วก็เราจะเปลี่ยนอาชีพอีกทีตอนเลเวล 40 นะครับ ซึ่ง 2 อาชีพนี้ก็จะแตกออกมาแยกย่อยอีกทีนะครับสำหรับ Elemental Lord เนี่ยมันจะแยกออกมาเป็นอีก 2 อาชีพก็คือ Serena แล้วก็ Ice Witch นะครับ แล้วก็ Force User เนี่ยจะแตกออกมาอีก 2 อาชีพก็คือ Smasher กับ Chaos Mage นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาแนะนำสกิลของอาชีพคลาส2แค่นั้นนะครับ ก็คือ Elemental Lord แล้วก็ Force User นะว่ามีสกิลอะไรน่าสนใจแล้วเราต้องเล่นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เรามาดูหน้าสกิลของ Force User หรือว่านักเวทสายมืดกับสายแสงนะครับ หน้าสกิลรวมๆจะเป็นอย่างนี้ครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นตั้งแต่อาชีพ Sorceress Force User นะครับ แล้วก็อาชีพหน้านะที่เราจะเปลี่ยนไปนะครับ หน้าสกิลรวมๆก็คือจะแบ่งสกิลออกเป็น 2 สายนะครับ ก็คือสายแสงทางด้านซ้ายเนี่ยเราจะเห็นสัญลักษณ์เป็นสายแสงนะครับ ก็จะลงมาประมาณนี้เนาะ แล้วก็สายมืดนะครับ ก็จะเป็นรูปพระจันทร์เนี่ยเนาะลงมาเป็นแถวยาวนะครับ ด้านบนจะมีสกิลสีม่วงหรือบางคนเรียกสกิล ultimate อยู่นะ แล้วก็พวกนี้จะเป็นสกิลติดตัวแล้วก็สกิล combo นะครับ เป็นสกิล passive นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพามาดูทีละสกิลนะครับว่ามันมี damage เท่าไหร่แล้วก็เป็นสกิลประมาณไหนนะ เรามาเริ่มที่สกิลติดตัวหรือว่าสกิล passive กันก่อนนะครับ2สกิลแรกคือ2สกิลนี้นะ เราอาจจะไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น2สกิลที่เพิ่มความแรง 1.5 เท่าของสกิลตอนที่เราเป็น Sorceress นะครับ ก็คือ2สกิลนี้เนาะ ถ้าเราไม่ได้กะใช้2สกิลนี้ เราก็ไม่จำเป็นต้องอัพ passive 2ตัวนี้นะครับ passive ต่อมาจะเรียกเป็น passive ก็ไม่เชิงนะครับ มันเป็นสกิลระเบิดมีความแรงประมาณ 300%นะครับ มันจะใช้ต่อเนื่องจากตอนเรา blink ได้นะ action มันก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ตอนเรา blink ไปเราสามารถกดให้มันระเบิดได้นะครับ สกิลต่อมาเนี่ยมันเหมือนเป็นสกิล combo นะครับ มีโอกาสเกิดนะ มันจะวางที่พื้นนะครับ เป็นหลุมดำนะครับ Damage อยู่ที่ 1,000% นะครับ หรือว่า 10 เท่านะ cooldown อยู่ที่ 3 วินาทีนะครับ สกิลต่อมาเป็นสกิล buff นะครับ เป็นรูปนาฬิกาเนาะมันก็จะลด cooldown 200%ถ้าเราใช้ buff นี้นะครับ มันจะทำให้ cooldown ของสกิลที่เราใช้เนี่ยลดลงเท่าตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ คือ 200%เนาะระยะเวลาของ buff นี้อยู่ที่ 12 วินาทีนะครับ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 60 วินะครับ เรามาดูที่สกิลโจมตีสกิลแรกนะครับ เป็นสกิลสีม่วงนะ หรือว่าสกิล ultimate ที่หลายๆคนเรียกกันนะครับ ท่านี้จะเป็นการเรียกอุกกาบาตลงมานะ มี damage อยู่ที่ 2276.3%นะเลเวล1นะครับ มีโอกาสทำให้ศัตรูล้มลงในฮิตสุดท้ายด้วยนะ มันจะมีลูกสุดท้ายที่เป็นลูกใหญ่เนี่ย มีโอกาสทำให้ศัตรูล้มลงด้วย ทีนี้เรามาไล่สกิลของสายแสงนะครับ สายแสงอันแรกเนี่ยมันเป็นการยิงเลเซอร์ออกไปนะครับ มันจะผลักศัตรูให้ถอยหลังนะ damage อยู่ที่ 326.2% cooldown อยู่ที่ 8 วินาที สกิลต่อมาของสายแสงนะก็จะยิงเลเซอร์ออกไปหลาย ๆ อันนะครับ damage อยู่ที่ 489.5%นะก็จะผลักศัตรูออกไปข้างหลังนะครับ cooldown อยู่ที่ 12 วินาทีเหมือนกัน สกิลต่อมานะครับเป็นสกิลหยุดเวลานะครับหรือการทำให้ศัตรูยืนนิ่งนะระยะเวลา 5 วินาทีนะครับ cooldown อยู่ที่ 48 วินาที สกิลต่อไปจะเป็นสกิล debuff นะครับมันจะเรียกวัตถุออกมานะมอนที่อยู่ในอาณาเขตเนี่ยมันจะโดนโจมตีแรงขึ้น 20% ที่เลเวล1นะครับแล้วก็ cooldown อยู่ที่ 48 วินาทีนะ สกิลต่อมาก็เป็นสกิลยิงแสงออกไปอีกเช่นเคยนะมีโอกาสทำให้ศัตรูล้มลงนะครับ damage อยู่ที่ 1468.5% ที่เลเวล1แล้วก็มี cooldown อยู่ที่ 24 วินาทีนะครับ สกิลสุดท้ายเป็นสกิลของสายแสงนะครับมันจะเป็นเหมือนสกิล ultimate อีกอันหนึ่งนะครับมันอัพได้ตอนเลเวล40นะครับมันจะยิงเลเซอร์รัวๆลงมาที่ศัตรูนะในระยะเวลา 5 วิ มันจะทำให้เราได้รับ damage ลดลง 75% นะครับ ความแรงของสกิลนี้อยู่ที่ 3,427% นะเลเวล1แล้วก็มี cooldown อยู่ที่ 60 วินั่นเองนะครับ เรามาดูสกิลแรกของสายมืดนะครับ มันจะยิงลูกบอลออกไปนะ มันจะผลักศัตรูถอยหลัง แล้วก็มีโอกาสทำให้ศัตรูล้มลงนะครับ damage อยู่ที่ 585.2% นะเลเวล1นะครับ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 8 วินาทีนั่นเอง สกิลที่ 2 ก็จะยิงลูกแก้วออกมาข้างหน้านะครับ แล้วก็จะทำให้ศัตรูลอยขึ้น และมีโอกาสทำให้ศัตรูล้มลงนะครับ damage อยู่ที่ 731.5% ที่เลเวล1แล้วก็ cooldown 12 วินาที สกิลต่อมามันจะสร้างลูกบอลไว้อยู่บนหัวศัตรูนะครับ แล้วก็จะดูดศัตรูเข้าไปนะครับ แล้วก็มีโอกาสทำให้ศัตรูล้มลงด้วยนะ damage อยู่ที่ 812.9% cooldown อยู่ที่ 20 วินะเลเวล 1 นั่นเอง สกิลต่อมามันจะเปิดประตูมิติด้านบนศัตรูนะ แล้วก็จะมีอุกกาบาตลูกใหญ่หล่นลงมานะครับ damage อยู่ที่ 1219.4%นะเลเวล 1 cooldown อยู่ที่ 30 วิ แล้วก็มีโอกาสทำให้ล้มลงด้วยนะครับ สกิลสุดท้ายของสายมืดนะครับ ก็จะสร้างพื้นที่ที่มีแรงดึงดูดนะ มันก็จะเป็นสกิลดูดอีกหนึ่งสกิลนะครับ มี damage อยู่ที่ 1625.8%นะเลเวล 1 แล้วก็ cooldown อยู่ 40 วินาทีนะครับ การอัพสกิลของ Force User จริงๆ จะเรียกว่าเฉพาะของ Force User ก็ไม่ได้นะครับ ของทุกอาชีพเวลาอัพเราต้องเลือกเป็นสายไปนะครับ อย่างที่เห็นนะว่าแต่ละสกิลมันต้องการให้เราอัพสกิลก่อนหน้านี้มาก่อนนะครับ คือถ้าเราจะเล่นสายแสงเราก็ต้องลงมาสายแสงยาวๆนะ ถ้าเป็นมืดก็มืดยาวๆ เพราะว่าสกิลที่แรงๆเนี่ยบางทีมันจะอยู่ที่สกิลหลังๆนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่มีไอเดียอยากจะ mix and match ก็คือใช้มืดด้วยใช้แสงด้วยเนี่ยไม่แน่ใจว่าแต้มสกิลมันจะพอไหมนะครับ โดยส่วนตัวคิดว่าอาจจะไม่น่าพอนะ อาจจะต้องเลือกเป็นสายๆไป แต่ว่ามันสามารถ reset สกิลได้ตลอดนะครับ ถ้าเลเวลยังไม่ถึง 60 เนี่ย มันจะรีสกิลได้ฟรีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิน 60 ไปแล้วเราจะรีไม่ฟรีนะครับ ทีนี้เรามาดูสกิลของนักเวทสายไฟและน้ำแข็งบ้างนะครับ หรือว่า Elemental Lord นะ หลักๆที่ต่างกันก็คือ debuff ที่จะเกิดขึ้นนะครับ จะเป็นพวกเผาไหม้แช่แข็งแล้วก็ชะลอความเร็วนะครับ เรามาดูเซตสกิลเหมือนเดิมนะ เซตสกิล format มันจะคล้ายๆเดิมนะครับ ด้วยสกิลแรกเนี่ยมันจะเป็นสกิล ultimate ของสายไฟนะ สกิลนี้จะเรียกไฟออกมาลอยศัตรูขึ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสทำให้ศัตรูล้มลงนะ damage อยู่ที่ 5,334%นะเลเวล 1 นะครับ cooldown อยู่ที่ 60 วินาที แล้วก็ระหว่างไล่เนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยได้รับ damage ลดลง 30%แล้วก็ศัตรูมีโอกาสติดสถานะเผาไหม้ด้วยนะครับ สกิลต่อมาเป็นสกิล passive ของสายน้ำแข็งนะครับ ก็คือจะทำให้มีความแรงเพิ่มขึ้น 1.5 เท่า แล้วก็เพิ่มระยะเวลาในการ slow down หรือว่าทำให้ศัตรูช้าลงของสกิลน้ำแข็งเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 2 วินาทีนะครับ สกิลที่ 3 เป็นสกิล buff ของสายไฟนะ ก็จะเพิ่มความแรงของสายไฟ 1.5 เท่า แล้วก็ทำให้ติดสถานะเผาไหม้นานขึ้น 2 วินาทีครับสกิลต่อมาเป็นสกิล combo กับสกิล blink นะครับ ก็คือเราใช้ระหว่างเรากด blink แล้วเราก็ใช้สกิลนี้ต่อเนื่องได้นะ มันจะยิงน้ำแข็งออกไปนะครับ ความแรงอยู่ที่ 300% cooldown อยู่ที่ 5 วินาทีนะครับ สกิลต่อมาเป็นอีกหนึ่งสกิล combo นะ เป็นสกิลที่จะเรียกดาบน้ำแข็งออกมาความแรงอยู่ที่ 1,000% cooldown อยู่ที่ 3 วินาทีนะเลเวล 1 นะครับ สกิลต่อมาเป็นสกิล buff นะครับ ก็คือมันจะเรียกโล่ไฟกับน้ำแข็งออกมารอบตัวนะทำให้เราโดน damage เวทและกายภาพลดลง 30% นะครับ ระยะเวลาของสกิลเนี่ยอยู่ที่ 15 วินาที cooldown อยู่ที่ 60 วินาทีนะครับ แล้วก็ศัตรูที่อยู่รอบๆมีโอกาสเกิดสถานะเผาไหม้ด้วยนะ เรามาไล่ดูสกิลของสายน้ำแข็งกันดีกว่านะครับ สายน้ำแข็งสกิลแรกเนี่ยก็จะเรียกน้ำแข็งขึ้นมาจากพื้นนะครับทำให้ศัตรูลอยขึ้นนะ ความแรงอยู่ที่ 524.7% cooldown อยู่ที่ 12 วินะเลเวล 1 นะครับ มีโอกาสทำให้ศัตรูเดินช้าลง 30% เป็นเวลา 5 วินาทีนะ สกิลที่ 2 ก็คือเป็นสกิลที่จะระเบิดพื้นน้ำแข็งนะครับ ความแรงอยู่ที่ 585.8% นะครับ มีโอกาสทำให้ศัตรูล้มลงนะ แล้วก็ติดสถานะ slow down เหมือนเดิมนะครับ ศัตรูเดินช้าลงเคลื่อนที่ช้าลง 30% เป็นเวลา 5 วิ cooldown ของสกิลนี้อยู่ที่ 15 วินาทีนะครับ สกิลต่อมาเป็นสกิลที่ระเบิดน้ำแข็งรอบตัวนะครับ ความแรงอยู่ที่ 899.8% นะครับ cooldown อยู่ที่ 24 วินาทีนะ แล้วก็มีโอกาสทำให้ศัตรูติดแช่แข็งนะครับ เคลื่อนที่และใช้สกิลไม่ได้ 2 วินาทีนะครับ สกิลต่อมาก็เป็นการเรียกน้ำแข็งขึ้นมาจากพื้นเหมือนเดิมนะทำให้ศัตรูลอยขึ้นและล้มลงนะครับ ความแรงอยู่ที่ 1,312.3% นะเลเวล 1 นะครับ cooldown อยู่ที่ 24 วินาที มีโอกาสทำให้ศัตรูเดินช้าลง 30% เป็นเวลา 5 วินาที สกิลต่อมาเป็นสกิลที่ยิงคลื่นน้ำแข็งออกไปนะครับ ความแรงอยู่ที่ 1562.0% นะครับ cooldown อยู่ที่ 40 วินาทีในเลเวล 1 ทำให้ศัตรูติดสถานะ slow down นะครับ ช้าลง 30% เป็นเวลา 5 วินาที สกิลสุดท้ายนะ เป็นสกิล ultimate ของสายน้ำแข็ง อัพได้ตอนเลเวล 40 นะครับ ก็คล้ายๆ Storm Gust แหละ ก็คือเรียกพายุน้ำแข็งออกมานะครับ ความแรงอยู่ที่ 3,280% แล้วก็มีโอกาสทำให้ศัตรูแช่แข็งด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูสกิลของ Elemental Lord สายไฟนะ สกิลแรกก็คือมันจะยิงลูกไฟออกไปนะครับทำให้ศัตรูกระเด็นแล้วก็ล้มลงนะครับ ความแรงอยู่ที่ 684.8% cooldown อยู่ที่ 12 วินะเลเวล 1 นะ แล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้นะ สถานะเผาไหม้เนี่ยจะทำ damage 40% เป็นเวลา 5 วินาทีนั่นเองนะครับ สกิลต่อมาเป็นการยิงเปลวเพลิงไปด้านหน้านะครับ มี damage อยู่ที่ 855.8% นะครับ cooldown อยู่ที่ 15 วินาที แล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้เหมือนเดิมนะ damage 40%เป็นเวลา 5 วินาที สกิลต่อมาเป็นสกิลเรียกนกฟีนิกซ์ออกมา 3 ตัวนะครับ ยิงออกไปด้านหน้านะ ความแรงอยู่ที่ 1,141.3% cooldown อยู่ที่ 20 วินาทีที่เลเวล 1 นะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้ damage 40%เป็นเวลา 5 วินาที สกิลต่อมาเป็นสกิล Fire Wall นะครับ หรือว่าเรียกพื้นเพลิงขึ้นมาจากพื้นนะครับ damage อยู่ที่ 977.9% นะครับ cooldown อยู่ที่ 24 วินาที มีโอกาสทำให้ศัตรูล้มลง แล้วก็ทำให้ติดสถานะเผาไหม้ มี damage 40%เป็นเวลา 5 วินาทีครับ สกิลต่อมาเป็นสกิลแว้นไฟนะ หรือว่าขี่ไม้กวาดเป็น damage ไฟนะครับ damage อยู่ที่ 2,445.3% นะครับ cooldown อยู่ที่ 40 วินาทีนะเลเวล 1 แล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้ damage 40%เป็นเวลา 5 วินาที เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคำอธิบายสกิลอย่างละเอียดในแต่ละสกิลของนักเวททั้ง 2 สายนะครับ ทั้ง Elemental Lord แล้วก็ Force User นะครับ โดยที่ทั้ง 2 อาชีพเนี่ยหลักๆ มันจะต่างกันที่ CC เป็นส่วนใหญ่นะครับ Elemental Lord เนี่ย CC ที่ได้มาก็จะเป็นพวกเผาไหม้แช่แข็งหรือว่า slow นะครับ ส่วน Force User ก็จะเป็นดูด แล้วก็เป็นพวก debuff พวกเพิ่ม damage หรือว่าลด damage อะไรทำนองนี้นะ ซึ่งส่วนตัวมองว่ามันก็เก่งทั้งคู่แหละ แล้วแต่ว่าคนชอบสายไหนนะ ส่วนตัวจะชอบ Force User สายดูดมากกว่านะ มหาเวทดูดดาว ซึ่งอย่างที่บอกไปที่ต้นคลิปนะครับ การอัพสกิลของสายนี้มันจะต้องอัพสกิลเป็นเส้นตรงลงไปนะครับ จะเล่นน้ำแข็งก็น้ำแข็งยาวๆ ไฟก็ไฟยาวๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะ mix กันผมไม่แน่ใจว่าแต้มสกิลจะพอไหมนะครับ แต่ว่ายังไงถ้าเพื่อนๆมีไอเดียการอัพสกิลยังไงก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เรื่องต่อไปที่เราจะมาพูดถึงนะครับก็คือบทบาทและหน้าที่ของนักเวทหรือว่า Sorceress ในตี้นะครับ ถ้าเราดูจากสกิลนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าบทบาทที่ชัดเจนที่สุดของ Sorceress หรือว่านักเวทเนี่ยก็คงเป็นการเคลียร์มอนนะครับคือเป็นตัว damage เป็นตัว DPS เนาะเพราะว่าสกิลค่อนข้างจะวงกว้างแล้วก็มี damage ที่รุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นตอนลงดันเนี่ย damage DPS หลักๆ ก็น่าจะเป็น Sorceress นะครับในการเคลียร์มอนจำนวนมากนะส่วนในคอนเทนต์ที่เป็น PK PVP ทั้งหลายนะครับก็คงเป็นตัวที่ยืนข้างหลังคอยจ่ายสกิล damage ไปเรื่อยๆ คอย CC ไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะแช่แข็ง หรือว่าจะดูดหรือว่าจะเผาไหม้นะ อันนี้ก็คงเป็นหน้าที่หลักๆของนักเวทในเกมนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสกิลของนักเวทหรือว่า Sorceress ในเกม Dragon Nest 2 นะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าสกิลทั้งหมดที่เราทำการอธิบายเนี่ยเราอ้างอิงจากเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนเข้า Global จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะสำหรับเพื่อนๆที่มีข้อมูลหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมอยากถามอะไรเพิ่มเติมอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับทุกคนยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ